สวัสดีครับ ผู้ศรัทธาเลื่อมใสหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ วันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข่าวความคืบหน้าล่าสุด หลวงตาท่านพักที่วัดสุขสำราญ หมู่ที่ หก ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ช่วงเช้าของวันนี้นะครับ บิณฑบาตโปรดญาติโยม มีชาวบ้านมาทำบุญตักบาตรกันเยอะมากๆนะครับ ต่อแถวกันยาวเชียว ได้มีทีมคณะแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลอรัญญประเทศได้เข้ามาตรวจเยี่ยมอาการและนมัสการหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ที่ท่านได้เดินจาริกแสวงบุญด้วยเท้าเปล่านะครับ คณะแพทย์ห่วงใยหลวงตานะครับ ก็เลยเข้ามาตรวจเยี่ยมอาการ แล้วก็สนทนาธรรมด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับ หลวงตาออกจากวัดอนุบรรพตหรือวัดเขาน้อย ตำบลบ้านใหม่หนองไทร อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มุ่งหน้าบ้านไทยสามารถ ตำบลหนองสัง บ้านเหล่าอ้อย บ้านสุขสำราญ ชาวสระแก้วรอกราบไหว้ถวายน้ำดื่มแด่หลวงตานะครับ เป็นจำนวนมาก ตลอดทั้งเส้นทางเลยนะครับ ที่หลวงตาเดินจาริก มีหน่วยกู้ภัยนะครับ ก็คอยติดตามท่านนะครับ จุดหมายปลายทางของวันนี้ก็คือ วัดสุขสำราญ หมู่ที่ หก ตำบลหนองแวง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เช้าวันพรุ่งนี้ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือตีห้าครึ่ง เรียนเชิญผู้ศรัทธาเลื่อมใส ทำบุญตักบาตรที่วัดสุขสำราญนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ